บ้านหนองแคนใหญ่มีอะไรดีครับ
โอ้บักแตงโม
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักแตงโม
นี่คือคุณพ่อบันคุณพ่อบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดห้า
แปดสิบห้าทำไมคุณพ่อบันถึงยัง ดูหนุ่มดูหล่อแข็งแรงแบบนี้ครับ
กินหมากแตงโม
บักแตงโมลูกไหนครับ
ลูกโต
ไหนครับ ลูกไหนครับ
นี่แหละ
นี่ โอ้ทั้งไง
ทั้งยาว
ทั้ง โอ้ทั้งไงทั้งยาวเอาแข็งแรงจริงไหมอ่าลูกนี้กี่กิโลเนี่ยสิบกิโล
สิบกิโล
ลองยกให้ดูสิ
โอคือมาไงเอาหายแท้โอเห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำน้ำกะกะกะทิ
นี่ครับถ้าอยากแข็งแรง อยากดูหนุ่ม
กิน
เจ็บไข้ได้ป่วยไหมพ่อ
ไม่มี
ต้องกิน
หมากแตงโม
อยู่ที่บ้าน
น้องแคนใหญ่ใครอยากอายุยืนกินหมากแตงโมอินทรีย์ ของดีน้องแคนใหญ่
โอเคสุดยอด นี่ครับน้องมิตรน้องน้องมิตร
อร่อยมากครับ
นี่ครับมากินแบบสดๆเลยครับ
จากไร่เลยครับ
จากไร่เลยนะครับ นี่อ่าดูวิธี กินแตงโมของหัวหน้าชาญครับ <laughs> นี่ครับกินกันแบบ สดๆเลยครับสดๆกินถึงไร่ นะครับ นี่ไม่ได้ใส่สารคือ ไม่ได้ใส่สารเคมีเลยใช่ไหมครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย ปุ๋ยคอกก็ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
ใส่มูลไก่อยู่หน่อยนึง ปุ๋ยเคมีก็ไม่ใส่ ยาฆ่าแมลงก็ โอ้ต้นทุนต่ำมากๆครับแต่ดูผลผลิตครับนี่ อันนี้คือลูกเล็กนะครับอันนี้คือไซส์เล็กนี่ไซส์เล็ก นี่ นี่ครับ
ไซส์ใหญ่พวกนี้
นี่ไซส์ใหญ่พวกนี้ครับนี่ที่หัวหน้าชาญยกนี่
เปรียบเทียบกับหน้าผมครับ
โอ้โห
ดูหน้าผม
ดูหน้าครับคือลูกเดียวครับกินทั้งครอบครัวครับ
ใหญ่กว่าหัวครับ อันนี้
นะครับ
อันนี้เหมาะสำหรับซื้อไปทานที่
งานแต่งงานบวชครับงานแต่งงานบวชเนี่ยคือเอาไปกินอิ่มได้ทั้งงานนะเนี่ย
ฝากฝากกันไม่ได้
ฝากกันไม่ได้ครับก็คือใครจะซื้อให้ซื้อฝากในหิ้วหิ้วแขนแขนย้อยเลยครับนี่
มีเครื่องอ่ะ
มีเครื่องครับใครซื้อใครขอให้ซื้อ
นี่ใส่บาตรพระนี่พระงอน
<laughs> อย่าไปใส่บาตรพระนะครับตอนเช้านะครับหลวงพ่องอนแน่ๆ โอ้สุดยอดมากๆอันนี้คือไม่ตั้งใจปลูกอะไรนะครับเนี่ย
ธรรมชาติล้วนๆครับ
ธรรมชาติล้วนๆมากๆครับ
เขาบอกว่าปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใส่แล้วตรงนี้ตรงเป็นเป็นทุ่งนาอินทรีย์
นี่ครับเป็นทุ่งนาอินทรีย์ครับ
แล้วก็ปลูกพืชหลังนาครับ
อืม
แต่ว่าอีกพันหนึ่งพวกนี้จะเป็นพันธุ์เหลือง อันนี้ลูกใหญ่จะอยู่ฝั่ง
อืมเป็นพันธุ์เหลือง อันนี้ลูกใหญ่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพันธุ์เหลืองนะครับ ลูกเหลืองๆบางทีก็ ข้างในเป็นสีแดงนะครับ ข้างในเป็นสีแดงนะครับ
ถ้าเปลือกเขียวๆแบบนี้ข้างในเป็นสี
แต่ถ้าเปิดเขียวๆแบบนี้ ข้างในจะเป็นสีเหลืองนี่ครับ นี่ที่ท่านผู้ใหญ่กำลังทานอยู่นี่ครับ
หวานครับฉ่ำ
มันเป็นพันธุ์ผสม
เป็นพันธุ์ผสม นี่ครับ
สีสีออกสีเขียวจะเป็น
นี่ครับ
เนื้อในจะเป็นสีแดง
โอ้โหแบบว่าเหลืองน้ำผึ้งเลยครับนี่
ครับผมหวานหอมกรอบ
นี่นี่ โอ้ นี่ครับ
สุดยอดเลยครับ
อ่า อ่า นี่จะปาดโชว์ครับ นี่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 โอ้ เหลืองนะครับนะข้างนอกเปลือกเหลืองนะครับ
ตัดหัวเลยบ่
อ่า นี่ครับ
จะออกมาเป็นสีอะไร
สีแดง นี่แดงแตงโมหรือแดง
รุนครับโอ้ให้ตายสิแม่เจ้ามันแดงเถือกมาก
ฉ่ำ
แดงฉ่ำมากเลย
Wow. Wow. Okay. Yeah.